ยองไป ยองไปซะก่อน
โอ้ยเนาะ
ยองไป
โอ้ยมันสิฮอดไสบ่เนี่ย
สต็อปไม่ยังไม่น่ามันพ่อ
โอ้ยภาษาป่าซื่อๆดอก
ป่าวะที่ตื่นหมดหามเอ้ย
เอาพากันไม่เห็นหยังอยู่นี่
รอป๊าป๊าไง
ไว้อย่าว่าลืมเด้อ
ลืมหยัง
นั่นกูว่าแล้วลืมอีหลี
นี่หยังวะ
คือว่าสิพาไปหน้าซะนะ
โอ้ก็ไปยามมื้อแลงค่ำๆพุ่นตัวน่ะ
มันหยังกองอาญาอยู่นี่พ่อคือหลายแท้
หัวต่อเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่มีหลายแบบให้เลือกใช้งานได้แบบตามต้องการได้เลย
โอ้ยบัดนี้ล่ะมันสิซาเต็มเฮียนมายามสิใส่หาบ่พ่อบัดที่นี่ <laughs> อยากหัว
โอ้ยมันสิสร้างได้เบิ่งนี่เบิ่งนี่
อุ้ย
นี่
อุ้ย
นี่พวนน่ะเว้ยเป็นระเบียบวะ
โอ้ยมาเป็นพวงเลย
เป็นระเบียบขนาดนี้นี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
โอ้เขาทาอยู่กันแบบเนี่ยตั้งเฮียนกันงามพร้อมเนาะ
บ่ธรรมดาเนาะ
ไปไปออกไปนะ ใครออกไปเบิ่งหน้าล่ะ
อย่าฟ้าวดูดฝุ่นก่อนแป๊บเดียว
ฮะ โอ้ยจังค่อยมาดูดออกไปซะก่อนมันสิมืด
บ่มืดดอก
ว่าแต่ทำไมแท่นมันสูงขนาดนี้ล่ะป๊าป๊า
สูงสูงนี่คือแท่นชาร์จครับลูกพอดูดฝุ่นเสร็จก็เอาเครื่องมาเก็บไว้ตรงนี้จากนั้นกดปุ่มนี้ครับ แล้วเครื่องก็จะดูดฝุ่นเข้าไปเก็บในแท่นอัตโนมัติ
แล้วฝุ่นไปอยู่ตรงไหนป๊าป๊า
มาเดี๋ยวเปิดให้ดูเห็นไหมเปิดออกมาปุ๊บ
อุ้ยเปิดง่ายจัง
ใช่เปิดง่ายมากข้างในก็จะเป็นถุงเก็บฝุ่นแบบนี้ไม่ต้องไปเคาะฝุ่นเองให้ฝุ่นฟุ้งกระจายแถมไม่เลอะมืออีกด้วยขณะเดียวกันก็ชาร์จแบตไปพร้อมเลยนี่คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Autobot AirJet
ห่วยก็เป็นตะดูดแห้งแท้ล่ะ
พลังดูดสุดยอดเบิ้งเสียให้เบิ้ง
มันต้องเฮ็ดป่านนี้อยู่ติพ่อ
ย่านมึงบ่เสียเนาะถอยไปคำว่าอยากถึกดูด
ห่วยพ่อใหญ่อันนี้แม่
เลือกได้สามโหมดโหมด Eco ใช้กันยาวๆโหมด Auto ปรับแรงดูดอัตโนมัติและโหมด Power แรงดูดทรงพลัง สองหมื่นห้าพัน พี เอ
ป้าโถมีไฟพร้อม
ไฟ แอล อี ดี ช่วยให้เรามองเห็นฝุ่นได้ชัดเจนและรู้ได้ทันทีว่าพื้นสะอาดหรือยัง
ไปไปพ่อละพ่อออกไปตรงหน้าไป
เขามีหัวดูดไรฝุ่นให้ด้วยเหรอป๊าป๊า
เนี่ยอีแม่พามาเล่นน้ำเหล้าอีก
ไหนลองดูดที่นอนป๊อปหน่อยสิ
ว้ายนี่นี่นี่ เอาดูดกันไปเอามันคักๆเอามันเกลี้ยงมันร้อนรถไปนั่นไม่ยังอีกละบ้าเนี่ย
เขามีหัว spinning mop ทั้งดูดทั้งถูแถมมาให้เราด้วยนะ
เราจะได้ไปทุ่งนาไหมเนี่ยพี่ป๊อป
ห่วยคันนี้แม่ได้มวนน้ำกูยันคำยุ่นแล้ว
ดูดผ้าม่านได้ด้วย
เสร็จแล้วไปขึ้นรถ
อดสวาเดีย
เฮ้อนึกว่าจะไม่ได้ไปซะละ
เนี่ยพอยางก้อยขึ้นมาสิมาดูดฝุ่นอีหยังอีกบ้าเนี่ย
หัวแปลงมีหลายแบบดูดให้มันครบตัวเนาะ
โอ้ยข่อยสิได้ไปหน้าบ่เนี่ยเฝ้าไปเถิดมันสิคำเว้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยพี่ป๊อป
แม่มันนี่มืดตึ๊บ เจ้าพาข่อยมาหยังนี่พ่อ
เอากระพามาหน้าตัว
ห้ามเลยบอกให้มาแต่เว้นเดี๋ยวก็ไม่เห็นหยังบานเนี่ย
วิวกลางคืนไหม
ไม่หยังอะไรอยู่ในน้ำหันไม่ได้แค่บ่ ยังยังยังบ่ทันเศร้าดูดอีก
ว่ายเคียงนี่มันดูดมวนเนาะ
เศร้าเฮ็ดใหญ่ผู้นี้มันสิไหลให้แล้วนะ
ไหลให้อะไรพี่ป๊อปนี่ชอบจะตายทำต่อไปป๊าป๊า